แอนโทเนียพูดครั้งแรกปมโดนเกลียดหวิดถูกถีบตกเวทีฟาดแซบไม่ตายไหม แอนโทเนียเปิดใจครั้งแรกเบื้องหลังมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม ถูกเพื่อนนางงามเกลียดจนเกือบถูกถีบตกเวที กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นควันหลงที่แฟนๆนางงามหลายคนจับตามองภายหลังจากปุ้ยปิยาพรแสนโกสิกหรือปุ้ย ที พี เอ็น เจ้าของลิขสิทธิ์มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ได้ออกมาไลฟ์สดถึงเบื้องหลังกองประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ระบุว่ามีหนึ่งในผู้เข้าประกวดที่เกลียด แอนโทเนียโพซิล และถ้าได้มงก็ลั่นจะขอถีบให้ตกเวที ปุ้ยปิยาพร แฉแซบเบื้องหลัง เอ็ม ยู สองศูนย์สองสาม แอนโทเนียโดนเกลียดหนักจะถูกถีบตกเวที ล่าสุดแอนโทเนียก็ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรก ถึงประเด็นที่ถูกเพื่อนนางงามเกลียดจนเกือบถูกถีบตกเวที โดยบอกว่าในทุกวงการหรือแม้กระทั่งนางงามก็จะมีคนที่ไม่ชอบอยู่แล้วคงทำให้ทุกคนชอบไม่ได้ ข่าวที่เกิดขึ้นมีคนมาบอกมันทำให้ได้รู้ว่าไม่ควรเชื่อทุกอย่างที่ได้ยิน ตนไม่รู้ว่าจริงไหมหรือเป็นแค่ปากต่อปาก ตอนอยู่ในกองก็แฮปปี้มากทุกวงการไม่ใช่สวนลาเวนเดอร์ ไม่ได้โลกสวยอยู่แล้วอยากจะบอกนางงามรุ่นน้องว่าถ้าเจอแบบนี้ให้ทำใจ แอนโทเนียกล่าวทิ้งท้าย อย่างไรก็ตามแฟนนางงามต่างพากันเม้าท์มอยว่าผู้เข้าประกวดคนที่อยากถีบแอนโทเนียให้ตกเวที คือสาวงามที่มีน้ำหนักตัวมากที่สุด ทว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการออกมายืนยันว่าใช่หรือไม่อย่างไร คงต้องทำตามที่สาวแอนออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่า ไม่ควรเชื่อทุกอย่างที่ได้ยินและต้องทำใจ